แสนชัย ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายมวย ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
อยู่ที่
สระบุรีครับ
อยู่ที่สระบุรีเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ ก็มีเพชรสีทองแล้วก็เด็กในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
มาร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักเราปล่อยมามากี่กิโลครับ
ห้าเจ็ดห้าแปด
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับร้อยปอนด์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
และอันนี้เรามาแทนด้วย
ครับ
เรารู้ตัวกี่วันครับ
สามสี่วัน
สามสี่วัน แต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วป่ะ
ครับผม
ซ้อมอยู่แล้ว แล้วมีรายการของเราอยู่ไหม
มีครับ
มีรายการของเราวันไหนอ่ะ
เป็นรายการภูธรครับ
อ๋อ ต่อยภูธรแต่พอดีเขาเลยเรียกมานี่
ครับผม ครับ
ก็เลยเอานี่ดีกว่าเนาะ
ครับ
อืม ยังยังเราต่อยกับร้อยปอนด์นี่เราไม่เคยเจอกัน แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขาไหม ได้ดูมาปะ
ไม่ได้ดูมา
ยังไม่ได้ดูเลยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ครับผม ก็ต้องแก้เกมมาข้างหน้า
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยก่อนแล้วก็ดูอาวุธเขาบนเวทีเอาเนาะแล้วค่อยๆแก้เกมตรงนั้นเอา
ครับ ครับ ครับ
อืม อย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่นี่ป่ะ ได้ต่อยบ้างยัง
ครับต่อยที่นี่
วันนั้นเจอใครไว้
เพชรเพชรแสงจันทร์
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
อ๋อชนะคะแนนมา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบเก้าร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะไรไหม
ก็ใหญ่ขึ้นมา
อืมตอนนี้ตัวเราใหญ่ขึ้นใช่ไหมอย่างถ้าวันนี้มานี่เราทดสอบแล้วนี่จะมีเกินหรือมีขาดอะไรไหม
ครับ ก็มีเกินอยู่
เกินประมาณเท่าไหร่ประมาณ ถ้าเกิน
ปอนด์สองปอนด์
ตอนนิดๆนะเนาะ
ครับผม
ได้ อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับ
หกประมาณหกสิบไฟต์แล้ว
หกสิบกว่าไฟต์ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่กิโล
สี่กิโลได้
ประมาณสี่ห้ากิโล
สี่ห้ากิโลอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม สระบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับแสนชัย ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
ไปดีเต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณน้องชาย